บัตรเครดิต Blue Credit Card จากทางกสิกรไทย บัตรใบเดียวที่ให้ได้มากกว่าค่ะ โดยเขานะคะจะมีคุณสมบัติแล้วก็สิทธิประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิต Blue Credit Card นะคะจากทางกสิกรไทยนั่นเองค่ะ โดยเขานะคะจะมีสิทธิประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครบัตรเครดิต Blue Credit Card จากทางกสิกรไทยนะคะ ก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งใน description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ โดยลิงก์ตัวนี้นะคะเป็นลิงก์โดยตรงจากธนาคารกสิกรไทยเลยนะ เวลาที่เรากดไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งเข้าสู่แอปกสิกรนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวกันเลยค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปสมัครกันนะคะพลอยขอมาสรุปถึงคุณสมบัติแล้วก็สิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้กันก่อนค่ะ โดยคุณสมบัติของบัตรใบนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็สามารถที่จะสมัครกันได้แล้วค่ะ โดยบัตรใบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสิทธิประโยชน์ของเขานะคะแน่นมากๆเลยกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการแลกรถค่าน้ำมันนะคะหนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยเราเนี่ยใช้เพียง ห้าร้อย K point เท่านั้นเองนะคะ ก็รับส่วนลดไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังแลกลดนะคะค่าสินค้าได้ ยี่สิบ บาทนะคะ เพียงใช้ K point หนึ่งร้อย K point เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็รับสิทธิประโยชน์นะคะจากสมาชิกตัว Blue Plus กันไปได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่มีบัตรเครดิตใบนี้นั่นเองค่ะ โดยถ้าใครนะคะที่ฟังคุณสมบัติแล้วสิทธิประโยชน์มาแล้วนะคะ อยากจะไปสมัครตามกันเดี๋ยวเรานะคะไปฟังวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆนะคะอยากสมัครบัตรเครดิตตัวนี้นะคะ ก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆกดไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะเด้งเข้าสู่แอปพลิเคชัน K Plus ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าในการสมัครบัตรเครดิตค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจบัตรเครดิตที่พลอยบอกในวันนี้นะคะคือตัวบัตรเครดิต Blue Credit Card นะคะก็สามารถกดเลือกกันได้เลยนะ โดยในหน้านี้เนี่ยสามารถเลือกบัตรเครดิตได้ถึง สาม ใบกันเลยค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตจากทางกสิกรได้แล้วนะ บอกเลยว่าวิธีการสมัครออนไลน์นะคะง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถสมัครเองได้เลยค่ะ โดยสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยทิ้งเอาไว้ให้ในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตกสิกรใบอื่นนะคะ สามารถไปฟังสิทธิประโยชน์ของบัตรใบอื่นนะคะในช่อง Alochar Channel กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาคลิปดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย